กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมไกไก Channel ครับ จะไปเล่นเซิร์ฟเบสวอลนะครับ ขอใส่รหัสก่อนแป๊บ เอ๊ะเดี๋ยว เมื่อเข้าไม่ได้ครับ ผมจึงต้องเปลี่ยนชื่อครับ ให้รหัส10ตัวนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ผมป.4 อย่างเนี้ย ผมยอมรับเลย ว่าผมป.4 ครับ เขาก็พิมพ์ครับ LOGIN เห็นครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ถ้ามันไม่ได้ครับ เราก็พิมพ์ทับ เอ้ยลืมพิมพ์ทับแล้วเมื่อกี้ N 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สงสัยผมลืมทำไอ้นี้ครับ REGISTER 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทำไมมันไม่ได้วะ สงสัยไม่เกมนี้มันเล่นไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมต้องออก เล่นเกมอื่น นี่ครับ ไม่ต้องใช้อะไรนะครับ เดินออกมาได้เลยครับ ดูครับ เด้งเลย เราจะเล่นสกายวอลครับ อันนี้มันแท็ก เราจำเป็นต้องเลือกสายก่อนนะครับ เนี่ยครับเลือกสาย เราสายขุดนะครับ มาเป็นสายขุด เอาขุดขุดขุด เอาขุดขุดขุด สอง หนึ่ง นี่ก็ตอนเช้าครับ โคตรเย็นเลยครับ หนึ่ง ไม่ใช่มินิเกมแบบทีมนะครับ ถ้าผมจะเล่นทีม เดี๋ยวผมต้องกดคลิกอีกทีครับ ท่านผู้ชมนะครับ ที่ดูทางบ้านกันตอนนี้นะครับ ถ้ากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมให้เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เพราะว่าผมยังหนึ่ง Subscribe โคตรเหี้ยเลยครับ คำหยาบได้นะครับ ใครด่าก็ด่ามาเลยครับ โอ้ รู้ไหมผมทำไมถึงผมเงียบ เพราะว่าผมต้องใช้เวลากับในนู้น บางคนคิดว่าผมนี่ โอ้ ไม่ได้ครับ นั่นไง มันจะเป็นแบบนี้ตลอดเลยครับ พวกเกรียนเนี่ย สายเกรียนเนี่ย ถ้าเราจะออก ออกยังไง ทับสปาวไม่ได้ครับ ผมลองแล้ว นี่ แล้วก็ออกล็อบบี้นะครับ Y นี่ ออกด้วยการใช้ล็อบบี้นะครับ ออกเลย นี่แบบทีมนะครับ นี่แบบเล่นคนเดียว เดี๋ยว ตอนนี้ผมก็หิวมากเลย ตอนเช้านี่หิวมาก คนคิดว่าผมหิวมาจากไหน จริง ยังไม่ได้กินข้าวครับ ตอนเช้ายังไม่ได้กินข้าว ก็หิวมากเลย ได้เวลาแล้ว ยอรอนี่ก็ ตื้อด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 ื้อ ผมอยู่โรงเรียนสามกอครับ สายเราไม่ต้องเลือกครับ มันมีให้อยู่แล้ว ถ้าผมเลือกครั้งหนึ่ง โอ้ย ตกโง่ เดี๋ยวเจอกันนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันนะครับ ตึง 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 ดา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 